โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาสอน Demon Form Comet นะครับที่บอกไว้ว่าจะไม่เล่นนะครับ แต่สุดท้ายก็ได้มาเล่นคือนะครับได้มาเล่นเพราะว่ามีคนดูขอให้ช่วยจูนเนาะก็เลยอ่านไหนๆก็จูนให้แล้วก็มาเล่นเลยนะครับผมซึ่งนะครับคลิปมันจะต้องยาวแน่ๆเพราะงั้นประสิทธิภาพเนี่ยผมจะไม่พูดเยอะคือมันเป็นสายที่คนเล่นกันมานานแล้ว แล้วก็ผมไม่ใช่คนแรกๆที่เล่นด้วยนะครับผมมาเล่นตอนหลังเลย เพราะงั้นทุกคนนะน่าจะรู้ประสิทธิภาพมันอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นนะครับผมสนับสนุนสปอนเซอร์ผมด้วย ร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่นะครับข้อดีคือบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากผมเนี่ยได้ส่วนลดด้วยนะ เป็นร้านที่จดทะเบียนด้วยทุนที่สูงนะครับ เอาง่ายๆว่าเติมหลักแสนได้ไม่บิดนะครับ เครดิตเยอะร้านใหญ่ มีให้เลือกเติมหลายเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม mobile หรือว่าเกม พี ซี นะครับ อาร์ โอ วี Marvel Rivals หรือ POE 2 ที่เราเล่นอยู่ก็มีนะครับ Ragnarok Free Fire Arena Breakout PUBG Valorant หรือว่า LOL นะครับ แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกเยอะเลยนะ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ บอกว่ามาจากผมได้ส่วนลดนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ใครอยากเติมเติมทางไลน์แล้วก็ทางเพจได้เลยนะครับตอนนี้ build นี้เป็น build ที่แตกง่ายมาก และทุกคนต้องดูอันนี้นะครับ มันสำคัญมากๆ ทุกคนจะต้องเข้าใจ ถ้าทุกคนเอาไปเล่นแล้วไม่เข้าใจ build นี้จริงๆ มันแตกง่ายมาก คือ build อื่นไม่เข้าใจมันยังไม่แตกง่ายเท่า build นี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ โดยตามปกติแล้ว build ที่ผมใส่ในแม็กโลไม่ใช่ build นี้นะครับ อันนี้คือผมมาจูนให้คนดู มันไม่ใช่รหัสผม มันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องจูนตามจุดประสงค์ของเขานะเขาบอกว่าเขาอยากใส่แหวนสองวงนี้กับเข็มขัด ซึ่งผมต้องมานั่งจูนในขณะที่ใส่แหวนสองวงนี้กับเข็มขัด แต่บิวผมเองอ่ะผมไม่ได้ใส่นะครับในแม็กโลถ้าจะเห็นนะครับอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ Barrier Innovation เนี่ยมันทำงานยังไงนะ คือมันจะเก็บชาร์จเมื่อเราโดนความเสียหายนะครับ แล้ว Energy Shield เราลดมันก็จะเก็บชาร์จ ซึ่งโดยตามปกติอ่ะมันไม่มีใครเดินไปให้มอนตีเพื่อเก็บชาร์จหรอกครับ ทุกคนที่เล่น skill เนี่ยก็จะหาวิธีทำให้ตัวเองเจ็บไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเป็น Demon Form นะครับวิธีทำให้ตัวเองเจ็บของเราก็คืออัพ node นี้นะครับผม เมื่อเราอัพ node นี้แล้วเนี่ย mana เราเนี่ยมันจะกลายเป็น Infernal Flame นะครับ ซึ่ง Infernal Flame เนี่ย ถ้าหากว่าเราใช้จนมันเต็มเนี่ย เราจะโดน damage ไฟนะครับผม ประมาณนี้ เขาก็จะใช้ skill เนี่ย skill ที่มันกิน mana เยอะ หรือ skill ลดเกราะอะไรพวกเนี้ย เอามาใช้นะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยโดน damage เห็นไหมพอผมใช้ไปหนึ่งทีเนี่ยมันขึ้นมาละ ถ้าผมใช้แล้วมันเต็มเนี่ยก็คือผมก็จะโดน damage นะครับ พอผมโดน damage Energy Shield ผมลด ไอ้ barrier เนี่ยมันก็จะเก็บ stack นะครับผม อ่า ประมาณนี้เนาะ เอาง่ายๆก็คือถ้า Energy Shield ลดจากอะไรก็ตามมันก็จะเก็บ stack ให้ barrier ทีนี้เนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเรากด skill เนี่ยเราก็จะเสีย mana ใช่ไหมเพราะว่าเรายัดแบบ Comet ยัดอะไรลงไปเงี้ยเออมันก็จะเสียพอเรากดไงเห็นไหมบลอดมันก็จะขึ้นครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีที่เราจะทำให้เราใช้ได้ตลอดเนี่ยก็คือเราต้องเจ็บเท่าเท่าเดิมตลอดนะครับคือหมายถึงว่า Energy Shield เราต้องลดแบบคงที่ตลอดนะครับอย่างตอนนี้มันเป็นสองชาร์จถ้าผมกดไปทีนึงเนี่ยคือ damage มันต้องแบบว่าผมจะต้องเจ็บถึงขนาดว่าแบบขึ้นเป็นสองชาร์จอะซึ่งเราจริงๆเราต้องแปลงเป็นร่าง demon ก่อนนะครับ อันนี้มันจะทำไม่ได้เพราะว่าเราบิวมาเป็นร่าง demon เนาะอ่าตอนนี้เป็นสามนะครับผมแปลงร่างบอดปุ๊บเนี่ยพอผมกดไปเห็นไหมผมก็จะเจ็บพอผมเจ็บมันก็จะกลับคืนมา ผมก็กดไปผมก็เจ็บอีกพอเจ็บมันก็กลับคืนมานะครับเพราะนั้นวิธีทำให้มันไล่ได้เรื่อยๆเนี่ยหลักการก็คือเราต้องเจ็บให้มันแบบเท่าเท่าเดิม หรือแบบเจ็บให้ได้เท่าเดิมอะมากที่สุด เพื่อที่มันจะได้กลับมามีให้เราใช้ตลอด คือถ้าเราเจ็บน้อยไปเนี่ย energy shield เราลดน้อยไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีใช้ได้ไม่ตลอดนะเราก็จะหมดไปพอเวลาเรากดเนี่ยปะคือ energy shield เรามันต้องลดเนี่ยในปริมาณที่แบบว่า สมดุลเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ โอเคประมาณนี้เนาะแต่อันเนี้ยมันก็ไม่สมดุลหรอกคือมันไม่ค่อยดีนะครับแล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสมดุลแล้วนะครับหรือว่ามันเล่นได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับก็มันมีทั้งหมดสามปัจจัยนะครับปัจจัยแรกคือยาเราเนี่ยต้องฮิวแรงพอเพื่อที่จะสู้กับ damage ที่เราโดนนะครับปัจจัยที่สองก็คือเราต้องเจ็บแบบเท่าๆกันอย่างสม่ำเสมอคือไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปเพราะถ้าเราเจ็บมากเกินไปเนี่ยเราจะตายเร็วถ้าเราเจ็บน้อยเกินไปเนี่ยเราก็จะไม่มีชาร์จใช้นะเพราะว่าเราเจ็บน้อยชาร์จมันก็จะขึ้นไม่ถึงเนอะปะเนี่ยถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าผมกด skill ไปแล้วอะแล้วชาร์จมันไม่กลับเป็นสองอ่ะอันนั้นคือเราเจ็บน้อยเกินไปนะครับซึ่งมันมีวิธีดูที่ละเอียดกว่านั้นเดี๋ยวผมบอกอันนี้ผมบอกคร่าวๆนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่เจ็บเท่าเดิมตลอดเนี่ยเราก็จะกดสองไม่ได้ตลอดเนอะไหมครับแล้วชาร์จมันก็จะไม่ได้มีสองตลอดถามว่าทำไมมันไม่มีสองตลอดอะพี่ผมพูดให้เข้าใจง่ายๆนะสมมุติว่าปกติ Energy Shield คุณลดอะร้อยหนึ่งอะแล้วมันทำให้มีสองอะถ้าสมมติว่า Energy Shield คุณมาลดแค่ห้าสิบอะมันก็มีไม่ถึงสองถูกไหมล่ะถ้าสมมุติว่าคุณลดห้าสิบเรื่อยๆก็แปลว่าสุดท้ายชาร์จคุณจะหมดเว้ยคุณต้องลดร้อยหนึ่งเท่ากันตลอดก็คุณถึงจะมีสองชาร์จตลอดถ้าสมมติว่าลดร้อยหนึ่งแล้วมันมีสองนะอันนี้ผมสมมุตินะให้เข้าใจง่ายๆประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับวิธีการดูดูยังไงว่าเราจูนเข้าที่ดีแล้วนะครับเห็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไหมครับเปอร์เซ็นต์โล่ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเปอร์เซ็นต์โล่ตรงเนี้ยเรากด skill ไปวิธีการเช็คนะครับง่ายๆเดี๋ยวผมกลับร่างเดิมก่อนมันจะหมดเลือดหมดเอานะครับ วิธีการเช็คง่ายๆคือถ้าเรากดไปแล้วเนี่ยกดไปก่อนนะหนึ่งทีแต่ตอนนี้มันมีสองชาร์จใช่ไหมกดไปหนึ่งที ถ้าเรากดแล้วเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มอ่ะโอเคให้เรารู้ว่า อันนี้คือเล่นได้ครับก็แปลว่าเปอร์เซ็นต์ไม่หายถ้าสมมุติว่ากดแล้วเปอร์เซ็นต์ลดอ่ะคือเล่นไม่ได้สุดท้ายโล่เราจะหมดนะครับถ้ากดแล้วเปอร์เซ็นต์ลดเนอะปะก็เหมือนมันทำ damage ไม่เท่าเดิมตลอดอ่ะมันทำ damage น้อยไปเงี้ยถ้าสุดท้ายเปอร์เซ็นต์ลดโล่จะหายแต่เปอร์เซ็นต์เพิ่มเนี่ยก็ต้องเพิ่มน้อยนะครับคืออย่างตอนนี้ผมบิวมามันก็ค่อนข้างจะดีแล้วก็คือเนี่ยผมกดหนึ่งทีเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันเพิ่มไม่ถึงเดียวนะเห็นปะพอกดอีกหนึ่งทีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มแปลว่าไอ้ที่ผมกดอยู่เนี่ยมันเพิ่มไม่ถึงหนึ่งครับจริงๆแล้ว จริงๆตอนแรกมันดีกว่านี้นะผมทำไว้มันเพิ่มทีละ ศูนย์จุดสอง เองมันก็คือกดห้าทีอะถึงเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนั้นนะคือถือว่าดีสุดๆละแต่ว่าตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปนะครับมันเลยทำให้แบบว่าตอนนี้มันเพิ่มทีละกดสองทีเพิ่มหนึ่งอ่ะเออมันอาจจะเพิ่มทีละ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้นะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือดีคือเรากดหนึ่งทีแล้วเพิ่มแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะหรือเพิ่มน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือดีเพราะว่าก็แปลว่ามันโดน damage อ่ะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แต่มันเป็นในความแรงที่ไม่แรงเกินไปถ้าสมมติว่ากดแล้วเปอร์เซ็นต์เพิ่มเร็วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ barrier เราเป็นสองชาร์จใช่ไหม ผมทำให้มันแตกนะครับโดยการถอดอย่างหนึ่งออกมันจะแตกทันทีนะครับ เนี่ยผมกดแล้วแม่งขึ้นเป็นร้อยเลยกดทีนึงเนี่ยจากเจ็ดสิบเจ็ดปุ๊บกดอีกทีนึงกลายเป็นเท่าไหร่ เห็นว่ามันไม่ได้เพิ่มทีละหนึ่งแล้วคราวนี้มันเพิ่มทีละเยอะมากนะครับ จากเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเพิ่มเป็นแปดสิบเจ็ดนะเพิ่มทีละสิบนะครับซึ่งอันนี้คือแตกละมันไม่ควรจะเล่นนะครับถ้าเพิ่มเยอะขนาดนี้ถามว่าทำไมเพิ่มเยอะแล้วมีผลอะไรคือทุกครั้งที่มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงเนี้ยเรามีสามชาร์จนะครับเราจะโดน damage แรงขึ้นเนื่องจากว่ามันไล่ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมจำนวนเนาะ อะไรประมาณนี้มันเลยจะทำให้เราอ่ะโดน damage แรงขึ้น เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าถ้าเปอร์เซ็นต์อ่ะเพิ่มเยอะไปอ่ะแปลว่าคุณอ่ะจะตายเร็วขึ้น ถ้ามันเพิ่มเยอะบ่อยๆนะครับแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์มันกดแล้วลดก็แปลว่าสุดท้ายแล้วคุณจะไม่มี Comet ให้ร่ายเพราะเดี๋ยวมันจะหมดไปเนื่องจากว่ามันกิน Energy Shield เราไม่พอนะครับเพราะงั้นนะครับดีที่สุดก็คือทำให้มันเพิ่มห้ามลดเลยนะแม้แต่นิดเดียวทำให้มันเพิ่ม แต่ก็ห้ามเพิ่มเยอะนะ เต็มที่คือผมให้แบบว่ากดครั้งหนึ่งเพิ่มหนึ่งถ้าได้ต่ำกว่านั้นก็ดีนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นแล้วหลังจากนั้นคือถ้ายาเราฮิวแรงพอเราก็จะมี Comet ไล่เรื่อยๆแล้วแค่นั้นเองนะครับนี่คือหลักการ แต่ถามว่าเอาแล้วพี่ครับแล้วมันจะเพิ่มจะลดเยอะเนี่ยขึ้นอยู่ที่อะไร ฟังดีๆนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันลดแปลว่า Energy Shield เรากับ Meta Gain Energy ของไอ้ skill Cast On อะไรพวกเนี้ยมันน้อยเกินไปครับ มันจะลด แต่ถ้าสมมุติว่ามันเพิ่มเยอะ แปลว่ามันเยอะเกินไปนะครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆ อย่างตอนเนี้ย มันเพิ่มเยอะอยู่ใช่ไหมผมก็ก็แปลว่าการที่มันเพิ่มเยอะแปลว่า Energy Shield ผมเยอะเกินไปเว้ยซึ่งผมใส่เข็มขัดเนี่ย Energy Shield ผมลดนะครับ ลดจากการที่ว่าตรงเนี้ยมัน reduce global defense เนาะซึ่ง global defense เนี่ยมันมีอ่า energy shield ด้วย มันก็โดนลดนะครับ พอใส่แบบ energy shield ประมาณนี้เนี่ยมันโอเคดี คือมันกดแล้วมันเพิ่มทีละหนึ่งอ่ะ ไม่ก็น้อยกว่าหนึ่งเพราะเพราะว่ากดสองทีเพิ่มทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมอ่ะทีนี้ถามว่าแล้วถ้ามันแตกอะพี่ สมมุติว่า energy shield เรามีเยอะเกินไป อ่ะอันนี้ผมแก้ node เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมแก้ไม่ให้ทุกคนเห็นนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่รู้ว่าผมอัพอะไรนะ Energy Shield เราเปลี่ยนไปนะครับ Meta Skill ก็เปลี่ยนไปมาดูนะ เรากด อันนี้กดแล้วเพิ่มเยอะมากนะ มาลองดูว่าเพิ่มเท่าไหร่จาก เจ็ดสิบเก้า นะ เป็น เก้าสิบสอง นะครับ เจ็ดสิบเก้า เป็น เก้าสิบสอง คือเพิ่มแบบ สิบ กว่าๆนะครับ ซึ่งนั่นแหละมันเยอะเกินไปอย่างที่ผมบอกมันควรจะ หนึ่ง ไม่ก็ต่ำกว่านั้นนะครับ ถามว่าแก้ยังไง เราก็ต้องลองมานะครับ อ่ะเราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าถ้ามันเพิ่ม แปลว่า Energy Shield เรากับ Meta เรา Meta Gain Energy เราอะเยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลดเนี่ย Meta Gain Energy ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย Meta Skill Gain Increase Energy นะครับผมก็จะหาได้จาก node แล้วก็หาได้จาก Jewel ที่ใส่ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครใส่ก็ต้องลดลด node กับ Jewel นะ ถ้ามันเยอะเกินไป หรือไม่ก็ลด Energy Shield ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือจะลด สอง อย่างควบคู่กันก็ได้เอาให้มันสมดุลนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ใส่เห็นไหมอ่ะถ้าสมมุติว่าอ่ะอันเนี้ยผมรู้แล้วมันเยอะเกินไป ผมก็ลองลด Meta ลองลดมาสักสาม node นะครับผม ลองมากดดู เราก็จะเห็นว่าจาก เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ กดไป มันเป็น เจ็ดสิบเจ็ด เห็นไหมมันก็ลดลงเยอะแล้วนะครับ ตอนแรกมันเพิ่มทีละ สิบสอง ใช่ไหมตอนนี้จาก เจ็ดสิบเอ็ด เป็น เจ็ดสิบเจ็ด แปลว่าเพิ่มทีละ หก หายมาครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดี อ่ะ เราก็มาแก้ node ต่อนะครับ คราวนี้ผมจะลดเป็นทางด้านของ Energy Shield นะ สมมุติว่าเราลดอันนี้ไปนะครับ อ่า ลดอันนี้ไปด้วย อ่า Energy Shield เหลือ ห้าพันเก้าร้อย เราก็มาลองดูนะครับว่า ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยมันได้หรือยังนะครับ เพราะเราไม่มี Meta Skill ให้ลดแล้ว ผมลดจนหมดละนะครับ เจ็ดสิบหก อ้าวได้วะเอาไม่ได้ อันนี้ลด อ่ะนะครับ อันนี้แปลว่าเราน้อยเกินไป คือเห็นไหมผมกดแล้วเปอร์เซ็นต์มันลดเนี่ยจาก เจ็ดสิบห้า เป็น เจ็ดสิบสี่ นะครับผม อันนี้แปลว่ามันน้อยเกินไปก็แปลว่าไม่ได้นะครับผม ซึ่งถามว่ามันลดแล้วทำไมมันถึงไม่ได้ ก็ตอนนี้มันลดน้อยเนาะ คือมันลดทีละหนึ่งอ่ะ มันเลยดูเหมือนได้นะ ผมเลยดูเหมือนไล่ได้เรื่อยๆ แต่จริงๆอ่ะมันลดก็คือไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทำให้มันลดต่ำๆก่อน เห็นไหมเนี่ยถ้าสมมุติว่า มันลดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะไม่เพิ่มนะครับ เนี่ยมันเหลือหนึ่งเนี่ยผมไล่ไม่ได้แล้วนะ เห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยเห็นไหมมันมันไม่เป็นสองตลอดแล้ว เพราะว่ามันลดนะครับ ถ้ามันลดแปลว่าเราโดน damage น้อยเกินไปนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมเราโดน damage น้อยล่ะ เราเปลี่ยน Energy Shield คือ Demon Form นะครับ มันแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ของ Energy Shield เนาะ เวลาแบบว่ามันทำ damage จาก Infernal ก็คือถ้า Energy Shield เราเยอะมันก็ทำ damage เราเยอะ มันก็เลยแบบว่าโดน damage ไม่เท่ากันเมื่อ Energy Shield เราเปลี่ยนนะครับ มันก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยผันผวนนะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมลดแล้วใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นลดก็แปลว่าผมต้องไปเพิ่มเว้ย เพราะตอนนี้มันเป็นลดแล้วใช่ปะถ้ามันลดแปลว่า Energy Shield เราอะน้อยเกินไปกับ Meta Gain Energy อะน้อยเกินไปใช่ไหมอ่ะผมก็ลองเพิ่มเป็นทางด้านของ Meta ก่อน แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ มาดูว่าผลจากลดจะกลายเป็นเพิ่มเนี่ยจะกลายเป็นเพิ่มไหม แล้วถ้าเพิ่มจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องมานั่งจูนอย่างนี้แหละ อ่ะก็ทำการเล่นปกตินะครับ ถ้ามันเป็นสามก็กดให้สามมันหายไปก่อน อ่ะโอเค มันเป็นสองมาดูนะครับ ตอนนี้หกสิบแปดเนาะ กด กดเป็นเจ็ดสิบ กดเป็นเจ็ดสิบสองอ่ะเพิ่มนะครับ แต่ว่าเพิ่มทีละ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ก็ผมมองว่าผมยังไม่พอใจเนาะ สองเปอร์เซ็นต์แปลว่ามันเยอะเกินไป แปลว่าผมอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะเป็นเพิ่ม Energy Shield ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลด Meta Skill แทน เพราะ Energy Shield ตรงนี้มันขึ้นเยอะกว่า อ่ะมาดูว่าได้ไหมนะครับ ตอนนี้เป็น เจ็ดสิบสี่ นะครับ กดไป เจ็ดสิบเจ็ด เยอะกว่าเดิมนะครับ เยอะกว่าเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ แปลว่า Energy Shield เรายังเยอะเกินไปอยู่ดี ถ้าจะแก้ node ใหญ่ อ่ะ ผมแก้ node ใหญ่ตรงนี้ แก้ตรงนี้สักสอง แล้วก็เพิ่มตรงนี้ไปสองแล้วกัน เพราะว่ามันสัดส่วนไม่เท่ากันนะครับ อ่ะ มาดูจะได้ไหม จาก แปดสิบ นะครับ กดปุ๊บ แปดสิบสาม เหมือนเดิมเลยวะเพิ่มทีละ สามเปอร์เซ็นต์ถ้างั้นลด Meta Skill ไปหนึ่งนะครับ ลองดู แปดสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบสี่ โอ้ย อันนี้คือสวยเลยนะครับผม อันนี้นะครับ หลังจากเราแก้แล้วก็คือมันเพิ่มแล้ว มันไม่ลดแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มไม่ถึงหนึ่งด้วย เพราะอันนี้ แปดสิบสี่ ผมกดไปหนึ่ง สอง สาม อ่ะ สามนะครับ อ่ะ ลองกดอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมต้องกดสี่รอบอะครับ ถึงจะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์แปลว่ามันเราคาดเดาได้ว่ามันเพิ่มครั้งละประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม เนาะ ประมาณนี้ อันนี้คือเราคาดเดาได้นะครับ คือเพิ่มไม่ถึงหนึ่งนะครับ ก็คือกดได้สี่รอบกว่าจะเพิ่ม อันนี้เราก็ไล่ได้รัวๆแล้ว มันก็จะไม่หมดนะครับ แล้วเราก็จะไม่ตายเร็วเกินไป เพราะว่ามันเป็นร้อยได้ช้านะครับ อ่า มันเป็นหนึ่งร้อยได้ช้า เนื่องจากว่ามันเพิ่มทีละศูนย์จุดเองนะครับ เนี่ย ก็ ก็กดได้เห็นไหม ประมาณนี้ ก็ดูยาด้วยนะ ถ้ายาเราหมดเราก็ตายนะครับ คือมันต้องกดยาด้วย มันไม่ใช่สายที่แบบไม่ต้องกดยานะครับ มันก็ต้องเอายามาฮิวสู้ด้วยประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ หลักการนะ ถ้ายาฮิวพอมันก็ไม่ตายนะเห็นไหม เนี่ย ถ้าเรายังมียาอยู่เรากดยาดีๆเห็นไหมมันก็ไล่ได้รัวๆนะครับ เนี่ย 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 ซึ่งคอมแหลกนะครับ แน่นอน เนี่ย เห็นไหมยาผมยังไม่หมดมันก็ไล่ได้รัวๆ เนี่ย เนี่ย อ่ะ พอยาหมดก็กลับร่างนะครับ แค่นั้นเองไม่ก็ตายถ้าอยู่ในแมปปกตินะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือหลักการหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นบิวที่แตกง่ายนะครับ คือมันแตกง่ายตรงที่ว่าทุกคนอัพ node ตามผมเป๊ะๆไม่ได้ ถ้าอัพแล้ว Energy Shield ไม่เท่าผม ใส่ชุดแล้ว Energy Shield ไม่เท่าผมก็คือแตก ก็ต้องมานั่งจูนนะครับ ซึ่งผมก็บอกวิธีจูนไปแล้ว ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดแล้วเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มเนี่ย คือมันเพิ่มมาดีแล้ว แต่ดูว่ามันเพิ่มเยอะหรือเปล่า ถ้ามันเพิ่มเยอะแปลว่า Energy Shield เรากับ Meta Gain Energy เยอะเกินไป ถ้ามันลดแปลว่า Energy Shield เรากับ Meta Energy อ่ะน้อยเกินไป เราก็ไปทำให้มันสมดุลนะครับ ถ้ามันลดเราก็ไปเพิ่ม ถ้ามันเพิ่มเราก็ไปลด ก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนกันไฟก็มีผลนะครับ กันไฟเป็นไปได้พยายามเท่าเดิมตลอด ถามว่ากันไฟเพิ่มทำไมมีผล ก็กันไฟเพิ่มแปลว่าเราโดน damage ไฟน้อยลง ซึ่งที่บอกว่ามันเป็น damage ไฟ ถ้าเราโดน damage ไฟน้อยลงก็แปลว่ามันกิน energy น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แตกเหมือนกัน ถ้ากันไฟเราเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ต้องมาแก้ใหม่นะครับ เอาง่ายๆว่า meta skill เนี่ย gain energy เพิ่มเนี่ยก็ก็แตก Energy Shield มีการเพิ่มหรือลดก็แตก กันไฟมีการเพิ่มหรือลดก็แตก มันแตกง่ายมากนะครับ นั่นแปลว่าถ้าคุณจูนมาดีแล้ว คุณไม่อยากให้มันแตกตอนที่คุณเลเวลเพิ่มแล้วไม่อยากจูนใหม่ คุณก็ต้องอัพ node ที่มันไม่เกี่ยวกับอ่าตัวของ Energy Shield นะครับ เนี่ยเราก็อัพไปที่มันไม่เกี่ยวกับตัวของ Energy Shield หรือว่าไม่เกี่ยวกับเอ่อตัวของ Meta Gain Skill แล้วก็ไม่เกี่ยวตัวกับของ Resist เนาะอะไรพวกเนี้ยมันก็จะอัพได้นะครับผมประมาณนี้อันนี้ผมสมมุตินะ node ที่ทุกคนดูที่ผมอัพใน max roll เนี่ยคือทุกคนก็อัพตามได้แหละ แต่ว่าถ้าอัพตามแล้วของตัวเองเนี่ยไม่เหมือนนะครับคืออ่ามี Energy Shield ไม่เท่ากัน Meta Gain Skill ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยคุณก็ต้องไปนั่งจูนเองนะครับซึ่งผมบอกวิธีจูนไปแล้ว แต่ถ้าใครที่แบบดูแล้วไม่เข้าใจก็ยังจูนไม่เป็นจริงๆอ่ะเออผมอาสาไปช่วยจูนให้ได้โอเคนะครับแต่ว่าคุณต้องมีตังค์เยอะหน่อยให้ผมลองรี skill เล่นนะครับจะได้จูนถูกเนาะโอเคก็มาเป็นทางด้านของ Ascendancy นะครับผมก็ผมจะอัพเป็นแบบนี้นะก็คือร่าง Demon Form แล้วก็อันนี้จำเป็นครับ Pyromantic Pact เพื่อที่จะให้เราก็ตามที่อธิบายเพื่อที่จะให้เราโดน damage ได้นะครับมันจะได้เก็บอ่า barrier ได้นะครับไม่งั้นเราเก็บ barrier ไม่ได้เนาะอันนี้นะครับก็ทำให้ damage ที่เข้ามาที่เป็นน้ำแข็งเป็นไฟฟ้านะครับเปลี่ยนเป็นไฟส่วนถ้าเป็น physical เปลี่ยนเป็น chaos นะครับผมส่วนลงมาข้างล่างนี่ก็ไม่มีอะไรนะเราจะโดนสำรอง max เลือดเอาไว้ ยี่สิบห้า นะครับซึ่งก็ max เลือดเราจะลดลงนะครับคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้สปิริตมาแถมนิดหน่อยซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าถ้าจะไม่อัพอันนี้มันก็ไม่มีอะไรให้อัพแล้วเหมือนกันนอกจากไปอัพอันเนี้ยได้ spell damage สิบสอง หรืออัพอะไรพวกนี้อันเล็กๆนะครับผมเพราะงั้นผมก็แล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะถ้าจะไม่อัพอันนี้ก็ตามที่ผมบอกก็อัพไอ้พวกอันเล็กๆพวกนี้ไปก็ได้ก็เลือกตามที่เลือกนะครับโอเค Ascendancy มันสั้นๆเนาะไม่มีอะไรจริงๆ skill tree ก็สั้นนะครับผมอยากไม่อยากให้คลิปมันยาวมากเนื่องจากผมรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าสอน build เนี่ยตอนที่ผมอธิบายเรื่องวิธีการทำอ่ะให้มันไม่ตายหรือว่าวิธีการเล่นอ่ะมันยาวแน่ๆนะครับที่จะต้องอธิบายให้เข้าใจเพราะมันเป็นบิวที่แตกง่ายเนาะก็เลยจะต้องอธิบายนานพออธิบายนานก็เลยรู้ตัวว่าเออเราก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเนาะคืออยากให้ทุกคนรีบดูแล้วก็เอาเวลาชีวิตไปทำอย่างอื่นอ่ะแต่มันโชคดีตรงที่ว่า Ascendancy เนี่ยกับ skill tree เนี่ยมันสั้นเพราะว่าถ้าหากว่าคุณเข้าใจทุกอย่างแล้วอ่ะจากที่ดูประมาณสิบนาทีต้นคลิปอ่ะเออถ้าคุณเข้าใจหลักการแล้วอ่ะคุณก็จะไม่สงสัยอะไรเลยว่า skill tree มันจะต้องเป็นอะไรนะครับมันก็ต้องเป็นเกี่ยวกับ Energy Shield เกี่ยวกับ Meta Skill ตรงนี้ที่ยังไม่ได้อัพนะครับเดี๋ยวไปจูนกันเอาเองนะครับแล้วก็เนี่ยเกี่ยวกับการ Recovery Energy Shield แล้วก็ Energy Shield Energy Shield แล้วก็ยานะครับมันก็จะมีแค่นั้นจริงๆคือมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าคุณเข้าใจหลักการแล้วมันก็คุณก็จะรู้ว่ามันก็ต้องอัพอย่างนี้แน่ๆมันไม่มีอย่างอื่นให้อัพแล้วถ้าหลักการมันเป็นอย่างนั้นถูกไหมเพราะงั้นนะครับก็ตามที่เห็นเลยตัวข้างบนจะเป็นทางด้าน Energy Shield ซึ่งคุณสามารถปรับลดเอาได้ผมเนี่ยอัพให้เยอะๆไว้ก่อนใน Max Roll ถ้าคุณอัพตามแล้ว คุณก็จะได้จูนได้ คือการอัพเยอะเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าคุณจะจูนได้เยอะนะครับ มีตรงนี้จูนได้ จูนได้จากตรงนี้ จูนได้จากตรงนี้ และก็จูนได้จากตรงนี้ถูกไหมอ่า ถ้าสมมุติว่าเราอัพไปแค่จุดเดียวเนี่ย อย่างอัพแค่ตรงเนี้ย เวลาคุณจะไปจูนมันก็ยากแล้ว เพราะมันก็เอาออกได้แค่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราจูนอย่างเงี้ยมันก็จะเลือก node ใหญ่ node เล็กอะไรพวกเนี้ยได้ ผมก็เลยจูนมาให้แบบนี้ก่อน ส่วนเรื่อง meta skill คุณก็เห็นผมจูนไปแล้วเนี่ย มันก็มาจูนที่ตรงนี้ครับผม อ่า ถ้าเราจะจูน meta skill ก็เนี่ยมาจูนตรงนี้นะ ซึ่งผมไม่ได้อัพไว้ให้ เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะจูนมันหรือเปล่านะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องอัพไว้ให้ดูเนาะ ส่วนถ้าคุณจูนตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่ายังไม่พออยากจูนเพิ่มก็มาตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีอีก นี่ก็จูนจากตรงนี้ก็ยังได้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ผมก็เลยอัพไว้อย่างนี้เพื่อมันจะได้จูนได้หลายอย่างนะครับ คือเหมาะสำหรับคนเล่นแบบทุกประเภทละ คุณจะมี Energy Shield เยอะ คุณจะมีน้อย คุณจะมี Meta Skill เยอะ มีอะไรก็ตามทุก node นี้นะครับ ผมเชื่อมเอาไว้ให้คุณจูนง่ายที่สุดนะครับผม ก็คือจะเห็นว่ามี สี่ node นะครับที่เชื่อมถึง Energy Shield ที่ทำให้คุณจูนได้ สี่ node ตรงนี้ แล้วก็มีอีก สอง node ที่เชื่อมถึง Meta Skill ที่คุณจูนได้ สอง node ตรงนี้นะครับผม เพราะงั้นคิดว่าถ้าเข้าใจจริงๆ ก็ถือว่าแตกยากอยู่นะ เพราะว่าเราจูนได้ง่ายมากนะครับ เพราะงั้นก็จะอธิบายแต่อะไรที่คุณไม่รู้ว่าผมเอาเพราะอะไรนะครับ ก็คือพวกนี้ก็จะเป็น damage เกี่ยวกับ Comet นะครับ level skill Comet เพิ่ม damage น้ำแข็งนะครับผม รวมถึงตรงนี้ก็จะเป็น keystone ที่ทำให้เวลาเรากดยาแล้วมันเข้า Energy Shield เนาะอ้อแล้วก็นอกจากนี้นะครับ ถ้าคุณเหลือ point up คุณสามารถมาอัพตรงนี้ได้อีกที่เป็น damage เกี่ยวกับ skill พวกน้ำแข็งแล้วก็ freeze build up เหมือนกันตรงนี้ก็ต่อ node ให้ง่ายๆแล้ว คือต่อให้เพื่อแบบว่าเผื่อคุณเหลือ point เนี่ยสามารถเข้ามาอัพตรงนี้ได้เลยเพื่อเพิ่ม damage นะครับ เพราะว่าเผื่อคุณเหลือ point คุณก็อยากเพิ่ม damage ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ยังเป็นตรงนี้อีกนะครับที่ผมเหลือ point ไว้ให้นะครับ ถ้าคุณเหลือเนี่ยผมก็ทำให้ง่ายๆแล้วก็คือเนี่ยต่อเข้าตรงนี้ก็ได้ damage เพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ยังเป็นตรงนี้อีกนี่ เห็นไหมต่อเข้าตรงนี้ก็ยังได้ damage เพิ่มได้อีกนะครับผม เอาง่ายๆคือผมคิดมาให้หมดแล้วนะครับ สิ่งที่ผมคิดมาคือเนี่ย node ทุกอย่างนะครับผมทำให้ใกล้กับสิ่งที่แบบว่าเผื่อคุณเนี่ยไม่ได้อัพ Energy Shield เยอะขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้อัพยาเยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็ทำแบบต่อให้มันแบบว่าสามารถอัพเข้า damage ง่ายๆ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ Energy Shield แล้วไม่ได้ใช้ยาแล้วคุณก็อยากอัพ damage ใช่ไหมล่ะ เนี่ยทำไว้ให้หมดแล้วตามนี้นะครับที่บอก เพราะงั้นอันนี้เลยเป็น max roll ที่แบบว่าค่อนข้างจะเอาใจหลายคน คือไม่ใช่ max roll ที่แบบว่าต้องอัพอย่างนี้เป๊ะๆคือจูนเอาเองอะแล้วก็ไปเลือกอัพเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายที่แบบว่ามันพิเศษมากจริงๆ มันเป็นสายที่ดู unique มากนะครับ ไม่สามารถอัพ max roll แบบตามผมได้เป๊ะๆจริงๆนะครับ ก็ขอให้เข้าใจด้วยนะครับ แล้วก็ดูคลิปให้จบด้วยนะ จะได้รู้นะครับว่าทำเนี่ยทั้งหมดทำไปเพื่ออะไร เดี๋ยวดูไม่จบเนี่ยไม่เข้าใจแน่ๆเลย อ่า แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ ต่อมาให้แล้วเหมือนกันนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น damage น้ำแข็งได้อีกนะครับ แล้วก็เป็น damage ธาตุเห็นไหมอ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ก็เกี่ยวกับ damage ธาตุเกี่ยวกับ damage น้ำแข็งอีกนี่ลงมาปุ๊บใกล้ๆเลยนะครับถ้าเหลือ point อ่า แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บก็ใกล้ๆเหมือนกันเป็น damage ธาตุอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น node ทั้งหมดนะครับที่ผมต่อเข้ากับพวกตัว damage ต่างๆ ที่คุณเข้าถึงง่ายเนาะถ้าคุณเหลือ point นะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเหลือ point ก็ไปอัพ damage กันเนาะ ส่วนไอ้พวกยาเนี่ยที่คุณเห็นอัพเป็นขวดๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ภาพรวมนะครับมันคือการทำให้ยาเนี่ยฮิวแรงขึ้น ใช้ยาน้อยลง หรือว่าแบบเออยาเพิ่มอัตรา regen ของยาเนี่ยเพิ่มตัวเองเนี่ยเยอะขึ้น มันก็มีแค่พวกนี้แหละครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ยาใช้ได้นานขึ้นนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับพวกนี้ทั้งหมดนะครับ keystone อันบนก็อธิบายไปแล้วอ่ะ keystone อันนี้คืออะไร keystone อันนี้คือเราจะไม่สามารถใช้ charm ได้นะครับ นี่คือข้อเสีย คือ charm เนี่ยจะไม่ใช้ผมก็เลยไม่ใส่ charm ถ้าสมมุติว่าเราอัพอันนี้นะครับ แต่ว่ายาเราเนี่ยจะฮิวแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งแน่นอนคุณสามารถเอาออกได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าบิวของคุณนะครับ ยามันฮิวแรงพอแล้ว คุณก็เอาตรงนี้ออกไปเลยนะครับ แล้วคุณก็จะเหลือ สาม แต้มไปอัพ damage ที่ผมต่อไว้ให้นะครับ ที่มันใกล้ๆ แล้วนอกจากนั้นก็คุณก็ยังสามารถใส่ charm ได้ด้วย แต่ถ้ามันฮิวแรงไม่พอเนี่ยก็อัพตามผมนะครับ ส่วนเชื่อมสร้อยนะครับ ผมเชื่อมเป็น node นี้นะครับ Heavy Drinker นะครับ ถูกด้วยนะครับ เชื่อมแค่ อี วี สาม อันเองเนี่ยสีเขียวหมดเลย ก็ทำให้ยาฮิวได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวกฮิวแรง โอเคหมดละ skill tree ก็มีประมาณนี้สั้นๆนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ Jewel นะครับ ผมเอาสุดนะครับ ผมใส่เป็น Adorn นะครับ Adorn คุณคิดง่ายๆ ถ้าคุณสงสัยมันคืออะไรนะครับ Adorn มีความสามารถเหมือนกับเข็มขัด Utility Belt นะครับที่คูณแหวน แล้วก็มีความสามารถเหมือนกับโล่มาหูที่คูณ Soul Core เพียงแต่ Adorn เนี่ยมันคูณเป็น Jewel Magic ที่ corrupt นะครับผม อ่าก็คือเป็นความสามารถคูณเปอร์เซ็นต์ของสิ่งอื่นเหมือนกับเข็มขัดเหมือนกับโล่ แต่ว่า Adorn เนี่ยเปลี่ยนไปคูณ Jewel แทน ซึ่งเงื่อนไขมันก็คือ Jewel นั้นต้องเป็น Jewel Magic Magic ก็คือ Jewel ระดับสีฟ้านะครับ ไม่ใช่สีทอง และต้องเป็น Jewel Magic ที่ corrupt ด้วย ก็คือเอาง่ายๆเป็น Jewel ระดับ Magic ที่ถูก corrupt นะครับ Adorn ก็จะคูณเข้าไปนะครับผม ซึ่งก็ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ มันก็คูณเป็นเปอร์เซ็นต์ roll ศูนย์ถึงร้อยนะครับ ซึ่งคุณจะซื้อได้แพงแค่ไหน อันนี้ก็แล้วแต่คุณก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ผมแนะนำประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นไป อ่ะ มันราคาประมาณ สี่สิบสามสิบ ดี วาย มั้ง ถ้าเปอร์เซ็นต์ประมาณ เจ็ดสิบ เพราะงั้นนะครับ Jewel ที่เราใส่ทั้งหมดก็เลยจะเป็น Jewel ที่เป็น Magic และ corrupt ทั้งหมด ซึ่ง Magic มีได้แค่ สอง mod นะครับ มาดูสีแดงนะครับ สีแดงผมเลือกเป็น mod เพิ่ม Elemental Damage นะครับ damage แรงขึ้นสำหรับ damage ธาตุเนาะ แล้วก็ Fire Resistance บวกสองนะครับ ซึ่ง Fire Resistance ก็จะผันแปรตาม Adorn ที่คุณซื้อว่าคุณซื้อเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับ บอกเลยว่ามันแตกแน่ๆ มันแตกแน่ๆ หมายถึงว่าคือคุณอัพตามผมไม่ได้ไปเป็นแน่ๆ คุณก็ไปจูนตาม Adorn ที่คุณซื้อแล้วกัน เพราะว่ากันไฟเราจะมีไม่เท่ากันนะครับในแต่ละคน ขึ้นอยู่ว่า Adorn คุณซื้อมาแบบไหน แล้วก็อย่างที่บอกใครจูนไม่ได้จริงๆ ผมจูนให้อาสานะครับ อาสาจูนให้ไม่มีปัญหานะครับ แต่มีตังไว้ให้ผมเยอะๆแล้วกัน ต่อไปเป็นทางด้านสีเขียวนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเพิ่มเอฟเฟกนะครับ duration ของขวดยาเนี่ยทุกอันเลยนะครับ กับ elemental damage นะครับ เพื่อจะให้เรา damage แรงขึ้น คือผมว่ายังไม่ได้ทำ build นี้จริงๆ แต่ว่ามันคือการคาดเดาของผมจากความรู้ที่ผมมีและจากการที่ผมเล่นไปแล้วนะครับ ผมคาดเดาไว้ว่าการที่เราอัพแบบเนี้ย ผมว่ามันฮิวแรงพอแล้วเว้ย ในความรู้สึกผมผมนะ อันนี้คือผมคิดเองนะ จากการที่ผมเล่นมา ผมคิดว่ามันฮิวแรงพอแล้ว ผมก็เลยไปเอาเกี่ยวกับพวกฮิวนานขึ้นนะครับจาก Jewel ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่ามันยังฮิวแรงไม่พอ คุณสามารถเปลี่ยนบางเม็ดนะครับ เปลี่ยนเอาง่ายๆเลยเปลี่ยนแค่บรรทัดเดียวนะครับ คือไอ elemental damage เนี่ยก็เอาไว้เหมือนเดิม ถ้าคุณอยากได้ damage คุณก็เปลี่ยนบรรทัดบนเป็นฮิวแรงขึ้นนะครับ คืออันเนี้ยมันไม่ใช่ฮิวแรงขึ้น แต่มันเป็นขวดยาเนี่ยฮิวได้นานขึ้นนะครับผม ซึ่งก็ต้อง balance เอาถ้าผมรู้สึกว่าฮิวแรงแล้วผมก็จะไปใส่ทำให้มันฮิวได้นานขึ้นแทนมันก็จะดีกว่านะครับ เพราะงั้นก็คุณก็เปลี่ยนตามใจคุณแล้วกันเนาะบอกไว้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นทางด้านไอเทมขอให้ดูเป็นที่ขวดยาก่อนนะครับ ขวดยาเอาเป็นอันนี้นะครับผมก็คือเป็นเพิ่มฮิวแรงนะครับอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะรีมูฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับผมเมื่อเราใช้ซึ่งไม่มีผลกับเรานะเพราะว่ามันฮิวอยู่แล้วรวมถึงเราไม่มี mana ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวขวดนะครับเพิ่มชาร์จได้ด้วยตัวเองนะ ศู จุดสองห้า ต่อวินะครับ คือเราใช้ขวดเรื่อยๆนะครับ เราเลยต้องการเพิ่มชาร์จ ไม่ใช่ต้องการ max ขวดเหมือนกับ Pathfinder เนาะ ตัวหัวนะครับ ปกติแล้วผมจะไม่ใส่ resistance ไปให้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมเขียนไปข้างล่างแล้วในโน้ตอ่านกันด้วยนะ resistance หาให้ครบนะครับจากชุดที่ใส่ แต่ว่าอันเนี้ยมันพิเศษจริงๆ คือมันจำเป็นต้องมีกันไฟ ผมเลยใส่ไว้เพื่อย้ำเตือนใจนะครับว่าอย่าลืมกันไฟนะ ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ครบนะครับ แต่ถ้ามันครบคุณก็ไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะ คือผมใส่เอาไว้ในทุกชิ้นเลยเห็นป่ะเนี่ย มีกันไฟ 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 แล้วก็แหวนก็ยังมีกันไฟ แต่ว่าถ้ามันครบแล้วก็ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันใส่นะ โอเคไหม คือใส่ให้ดูเฉยๆ ให้แบบเอาไว้เตือนใจเฉยๆ นึกออกไหม ส่วนธาตุอื่นนะครับ ก็เหมือนเดิมในโน้ตนะครับ หาให้ครบ แน่นอนว่าพวก stat นะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าเอาพี่ผมอยากได้ INT ในหัวเพิ่มอะไรเงี้ย ผมใส่ได้ไหม ได้ พวก stat ตามใจนะครับ เผื่อคุณแบบใช้ INT ไม่พอ คุณอยากใช้ skill ไหนเวลสูงขึ้นอะไรเงี้ย หา INT หา DEX จากชุดที่ใส่หาเอาเองแล้วกันนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้มี fix นะครับว่า skill ไหนมันจะต้องเลเวลเท่าไหร่นะครับ แต่โดยตามปกติก็คือคุณต้องเอา Comet คุณให้มันสักเลเวลแบบดีๆหน่อยครับ ก็เพราะงั้นก็อาจจะหา INT ในหัวอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ แน่นอนว่ามีคนที่ไม่เข้าใจหรือไม่ก็ดูคลิปไม่จบแน่เลย ผมกลัว ผมใส่ไปให้เลยดีกว่า อ่ะ INT นะครับ กลัวกลัว เพราะว่ายังไง Comet มันควรจะเวลเยอะอยู่แล้ว อ่ะใส่ให้เลยแล้วกันนะครับ INT ใส่สดๆนี่เลย อ่ะเผื่อนะครับ โอเค ตอนนี้ทุกหัวก็จะมี INT ละอ่าซึ่งแหวนใส่ไม่ได้เหรอ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น suffix นะครับ suffix เราเต็มแล้ว อ่า อะไรมันเป็น suffix บ้างวะ ไอ elemental นี่เป็น suffix ไหม มันก็ไม่จำเป็นก็ได้นะ หาจากที่อื่นอาจจะครบแล้ว อ่าโอเคใช่ เอา elemental ออกแม่งเลยนะครับ ยังไงทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ากันธาตุหาได้ด้วยตัวเองนะครับ ใส่ INT ไปแทน อ่ะ นี่โอเค ใส่ให้แล้วนะครับ กลัวกลัวกลัวดูคลิปไม่จบ เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวถามว่าพี่ครับ Comet มันเวลน้อยเกินไปหรือเปล่าทำไงครับ โอเค แก้ให้แล้วนะ ก็ตามนี้นะครับสำหรับหัวรองเท้าแล้วก็มือนะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ส่วนตัวแหวนก็จะมีเพิ่ม damage น้ำแข็งนะครับ แล้วก็มีอ่า life regen เนาะนิดหน่อย อ่าแล้วก็ตัวของ INT นะครับ ส่วนตัวสร้อยนะครับก็จะมี INT มี level skill มี spirit นะครับ สปิริตแนะนำว่าประมาณสักจริงๆ ถ้ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ Grim Face หรือเปล่า ถ้าคุณอยากใช้ Grim Face เนี่ยตัวสปิริตตัวนี้ควรจะมีสัก สามสิบห้า นะครับ ถ้ามี สามสิบห้า มันจะพอดีทุกอย่างที่คุณใช้ อันนี้ใช้ หกสิบ บวก Alchemist Boon เป็น เก้าสิบ เก้าสิบ บวกกับ Grim Face ตรงนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ พี่แล้วอีก สิบห้า ใช้อะไร เพราะว่าอันนี้ให้หา สามสิบห้า ใช่ไหมมันก็จะขาด สิบห้า สิบห้า ก็คือ support gem อันนี้ครับ ที่ทำให้ยาฮิวแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมัน activate อยู่นะครับผม ซึ่งมัน activate ตลอดเวลาอยู่แล้วเราก็แค่กดเปิดนะครับ เราก็จะใช้ Spirit สิบห้าเนาะสำหรับ support gem อันนี้นะครับ เพราะงั้นก็จะรวมกัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า พอดี แต่ว่าอาจจะไม่ต้องหา หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป๊ะๆ เพราะว่าในนี้เนี่ยเราจะได้สปิริตนิดหน่อยนะครับ จาก max เลือดของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณอัพอันนี้นะ โอเค ก็จะตามนั้นนะครับผม ตัวเข็มขัดก็คูณคุณภาพแหวนไม่มีอะไรนะครับ อาวุธไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าแปลงเป็น demon ยังไงอาวุธก็หลุดอยู่แล้ว แล้วเราก็เล่นแต่ร่าง demon ด้วยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับโอเคทางด้านของไอเทมก็ประมาณนี้ ส่วนทางด้านของ skill นะครับผมขออนุญาตรอบนี้ผมจะอธิบายในเว็บเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า skill มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว คือรอบอื่นที่อธิบายในเกมเพราะว่าผมจะได้กด skill ให้ดูได้ แต่ก็อย่างที่คุณเห็นครับ ก็ skill มันก็ไม่มีอะไร ก็คงไม่ต้องกดให้ดูนะครับ ก็จะมี skill ร่าง Demon นะครับที่เราแปลงร่างเป็นปีศาจได้ support gem ที่ใส่คือทำให้มันมี สองชาร์จกันกดพลาดนะครับแล้วก็ลด cooldown มันแค่นั้นเองนะครับตัว barrier นะครับ skill ที่เรายัดใส่เข้าไปก็คือ Comet ซึ่งเป็น damage หลักของเรานะครับแล้วก็ support gem ที่ใส่ก็จะเป็นอ่าเพิ่ม meta max energy ให้มันสูงขึ้นนะครับรวมถึง Comet เนี่ยจะตกได้เยอะขึ้นเนาะจาก spell Echo แล้วก็ไอ spell Cascade นะครับผมแล้วก็อันนี้ครับลดพื้นที่แต่ทำให้ Comet แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งมันโดนอยู่แล้วแหละถ้าเราปล่อยใส่บอสคือปล่อยใส่มอนเราก็ไม่ค่อยสนเรื่องพื้นที่อยู่แล้วเราแค่กดให้มันโดนนะครับแล้วก็ตัว skill อ่าลดเกราะนะครับผมลดเกราะน้ำแข็งจริงๆใช้ลดเกราะอะไรก็ได้แหละเพราะว่าตอนคุณเล่นจริงคุณก็ไม่ไปลดเกราะใส่บอสใส่มอนอยู่แล้วนะครับหรือคุณอยากลดอันนั้นก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำว่าอย่าดีกว่าเดี๋ยวมันคลาดเคลื่อนนะครับแต่จริงๆถ้าลดไปแค่สักทีหนึ่งก็คงไม่ไม่น่าจะมีผลอะไรนะผมว่าซึ่งคุณจะใช้เลเวลเท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณเอาที่มันพอดีกับตอนที่คุณโดน damage นะครับผมมันก็เอาไว้ใช้แค่ทำให้ Pyromantic Pact เนี่ยมันติดเฉยๆในครั้งแรกนะครับก่อนที่เราจะมี barrier เนาะแล้วก็ Alchemist's Boon นะครับจะทำให้ขวดยาคุณเนี่ยสามารถอ่า regen ตัวเองได้นะครับบวกกับไอเนี่ยที่คุณอัพข้างในแล้วก็ตัวขวดยาเองเนี่ยรวมๆกันก็ถือว่า regen ได้ค่อนข้างจะไวอยู่นะครับแล้วก็ตัว support gem ของมันนะครับทำให้ยา heal แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัว Grim Face ที่ทำให้คุณอ่าสามารถเก็บ Energy Shield เนี่ยได้เกินจากที่คุณมีนะครับผมคุณจะเก็บได้ สอง เท่าจากที่คุณมีเนาะมี ห้าพัน ก็เก็บได้หมื่นหนึ่งนะครับแค่นั้นเองโอเคสำหรับทางด้าน skill ก็เป็นประมาณนี้สั้นๆ แน่นอนว่ามันไม่สามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วนะครับคือมันต้องมีตัวแปรเยอะมากทั้งจากยาทั้งจาก Energy Shield นะครับ เพราะฉะนั้นสายนี้ถ้าจะเล่นนะครับเวล เจ็ดสิบแปด ขึ้นไปแนะนำนะครับผม แปดสิบ เลยก็ได้ก็ยิ่งดี ไปละบ๊ายบายแล้วเจอกันไปเล่นกันให้สนุกนะครับ
Tell me, can you hear the symphony? And before too long, I found where I belong.